ให้งัวกินเปลือกกล้วยจ้า มาจากตลาดได้เปลือกกล้วยมาให้งัว ให้เพิ่นกิน เปเล เปเลได้กินเปลือกกล้วย เปลือกเขาทอด ก็เลยเอาเปลือกมันมา เพิ่นได้กินแหน่ เอ่อ เอ่อ ตัวเล็ก ตัวเล็ก วิ่งไปไหนตัวเล็ก อืม ได้ยี่สิบกว่าวันแล้ว ตัวเล็กนี่ กินฟางวะลูก หัดกินเปลือกกล้วยนำแม่เร็ว หัดกินเปลือกกล้วยนำแม่เร็ว เนี่ย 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 แม่ได้กินเปลือกกล้วยนี่ แม่ได้กินเปลือกกล้วยนี่ ยังบ่ทันหมด ได้มาถุงใหญ่หนึ่งอยู่ เอาให้ได้ครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่ง เร็วกินเปลือกกล้วยนำแม่เร็ว ผาทอง เปลือกกล้วยกับแม่เร็ว พอมีแห้ง พอได้ตื่มตื่มกัน พอได้มีน้ำนมให้ลูก ยามีก็แห้งๆเล็มแล้วเล็มอีก หม้องเดียวเดียว ได้กินห้ำแหน่ ได้กินเปลือกกล้วยแหน่เลยจ้า เพื่อมันสิได้มีน้ำนมให้ลูกกิน แข็งแรงใหญ่นำเพิ่นแหน่ ก็เลยสู้ เอาผูกไว้แต่เช้า ยามแลงพ่อใหญ่ลอยเลาก็เอามา เราก็บ่ได้กินอิ่มปานใด ให้เปลือกกล้วยก่อน ยังบ่ทันให้ห้ำดอกมื้อนี้ ทันให้ห้ำให้เกลือหัวอาหารแล้ว นี่ กินก่อน อืม ไหนล่ะพระทองไปไหนแล้ว หืม กินเปลือกกล้วยกับแม่เร็ว กินเปลือกกล้วยกับแม่เร็วเร็ว เป็นจั่งใดสวงโกนแห้งบ่มื้อนี้ เต็มบ่ เต็มท้องบ่ หือ โอ้ เต็มอยู่จ้า เต็มอยู่ นี่นี่นี่ นี่สวงเพิ่นนี่ตรงนี้ ถ้าสวงเพิ่นบ่โกน สวงเพิ่นจั่งซี้คือแสดงว่าได้กินหญ้าแหน่ กินหญ้ากินน้ำจ้ะ นี่มื้อนี้ก็อิ่มอยู่ดอกนี่ กินน้ำหลายเทื่อมั้งจั่งอิ่มปานนี้ จ้า พอไคแหน่อยู่ ถ้าโกนสวงท้อง โกนโกนนั่น โอ๊ย บ่ได้กินหญ้าแท้แท้แหละ บ่ได้กินหญ้า บ่ได้กินหยังแท้แท้ น้ำก็ยังอยู่ตั่ว น้ำให้กินมื้อเช้านี่ นี่ น้ำก็ยังอยู่ในถังอยู่ <laughs> บ่ กินเปลือกกล้วย บ่ได้กินห้ำ บ่ทันได้ให้ห้ำดอก มื้ออื่นจั่งใส่ห้ำ มื้อนี้กินเปลือกกล้วยไปก่อน ได้เปลือกกล้วยมาหลายเติบ เพิ่นกินเปลือกกล้วยไปก่อนมื้อนี้ เปเหล เอามา เอามาเว้นปานใดล่ะตาลอย เอามางัวมาไว้ส่ำใด ตั้งแต่เที่ยงพู้นนะ โอ้ย เอามายังไวแท้ ไปเอา เอามาเลย บ่ได้ไปเบิ่งแต่แต่เช้าบ่ได้ไปมันของบ่ล่ะ เสือกมันยาวเฮ็ดมันยาวบ่เป็นหยังล่ะย้านแต่มันหิวน้ำ เอามาล่ามมื้อใดได้ล่ามสวนนอกอยู่บ่ ฮะเฒ่าลอย โอ้ล่ามมันคอกเฟืองอยู่ ได้กินหญ้าอยู่ยังท้องเต็มอยู่มื้อนี้ อืม ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่ามาภูผาเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิได้เพิ่มคนติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ คนติดตามบ่ทันหลายอยู่จ้ะ ตอนนี้ค่ะ สวัสดีจ้า